สัญญาณหายไปแต่ตอนไหนกูไม่รู้เรื่องเลย ตายแล้วมันจับสัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงตรงนี้ โอ้ยตายแล้วถ้าจับสัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงตรงนี้กูทำยังไงอ่ะ อ๋อเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วถ้างั้นต้องลากสายมาที่นี่ เอาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นบ้านเอาอีชิบหาย โอ้ยตาย กูพูดเองเออเองอยู่คนเดียว อ่าอย่าลืมจ้าทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้านี่ อย่าลืมนะจ๊ะมีส่วนลดในตะกร้านะจ๊ะเร็วๆจ้า เราจะมาดูไฟบ้านนี่เปิดแล้ว เห็นไหม อันนี้ข้างใน นี่ อันนี้เป็นไฟสีขาวมันปรับไฟได้สามสี อันนี้มาเช็คไฟอ่ะดูระเบียงว่าสว่างไหม เพราะว่าไฟเพิ่งเดินเสร็จวันนี้ ระเบียงสว่างพอไหม สว่างพอไหม อ่ะสว่างพอไม่ต้องเดินไฟเพิ่ม อันนี้ด้านหนึ่ง อันนี้สว่างพอไหม อ่ะสว่างพอไม่ต้องติดเพิ่ม แต่หน้าบ้านมันจะยังมืดนะเนี่ยตรงเนี้ยมันยังมืดเห็นป่ะข้างบนหลังคาเนี่ยกับซ้ายขวามันยังมืดอยู่เพราะว่า เดี๋ยวเราจะติดโคมไฟข้างหน้าตอนนี้ยังไม่ได้ติดโคมไฟข้างหน้า อันนี้เป็นแชง แชนเดเลียที่ติดแบบนี้หลายๆดวงเพราะว่า อาจารย์เอาไว้นี่ไม่ได้เอาโคมไฟกลมๆที่เอาไว้แบบไลฟ์สดอะเข้ามาในนี้ไม่ได้เพราะมันรกมันเกะกะล้อบ้างข้างในมันเล็ก ก็เลยติดแบบนี้แต่เดี๋ยวเปลี่ยนไฟใหม่หมดเลยจะเปลี่ยนทุกหลอดเนี่ยเป็นวัตต์สูง เปลี่ยนทุกหลอดเป็นวัตต์สูงหมดเลย ไฟในนี้มันก็จะสว่างมากอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ค่อยสว่างเพราะว่า เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมัน มันเป็นวัตต์ต่ำมันเนี้ยแต่เดี๋ยวอาจารย์ใช้หลอดแบบหลอด L แบบหลอดแบบหลอดหลอด หลอดอะหลอดดีๆอะ อันนี้เดี๋ยวเป็นโคมไฟติดหน้าบ้าน อันนี้เป็นโคมไฟติดหน้าบ้าน อันนี้ห้องน้ำ วันนี้ test ระบบไฟ test ระบบไฟครั้งแรก อ่าง ชักโครกแล้วก็พัดลมดูดอากาศฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีพร้อมเลย รองรับหน้าหนาว นี่ ก็ดีอย่าลืมกดซื้อน้ำพริกด้วยนะจ๊ะทุกคนน้ำพริกจ้า น้ำพริกทุกอย่างในตะกร้านะจ๊ะ โอเคแล้วไม่มีอะไรหลังบ้านก็ยังไม่ได้ติดไฟเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ลองเปลี่ยนไฟดูซิถ้าเป็นสีส้มจะเป็นยังไงถ้าสีส้มจะยิ่งมืดใหญ่เลย ไฟมันเป็นแบบสับสวิตช์ นี่เปลี่ยนเป็นสีส้มละ ไฟมีสามสีอันนี้จะเป็นสีส้มเมื่อกี้เป็นสีขาว เดี๋ยวลองไปดูด้าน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 ข้างหน่อย เราจะพาทุกคนไปดูด้านข้างนะจ๊ะ อ่าตรงนี้ก็จะสว่างมากนี่ ตรงนี้ก็จะสว่างมากนี่ถังแซก สว่างเพราะว่าหนึ่งก็คือมีไฟโซลาร์เซลล์ดวงนี้ที่อาจารย์ทำขาตั้งและสาดแสงลงมา อันนี้สั่งอันนี้ทำเองนะเนี่ยให้ให้เขามาทำเสาขาตั้งขึ้นให้แล้วก็ ไฟโซลาร์เซลล์ซื้อมาอีเรือนที่อีที่สว่างนี่สว่างมากเลยตรงนี้สว่างแบบไม่มืดเลย เห็นป่ะสว่างหมดเลยอีนี่ดีมากใช้ได้ มาทำขาตั้งเพิ่มและตัวนี้ก็มีไฟ สองดวงเป็นไฟกันน้ำเป็นกรอบกันน้ำนี่ ติดสองดวง ติดชายคาแต่ว่าแสงมันอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเพราะมันหันเข้าผนังไม้หมดไงแต่มันก็สว่างโอเคแค่นี้ก็โอเคแล้ว เอาไว้เดินกลางคืน ลายล้อมเนี่ย สวยไหม สวยมากนี่ ซ้ายขวา ดูข้างระเบียงด้วยข้างระเบียงสว่างพอไหมนี่ อันนี้ข้างที่เป็นระเบียงเอาไว้นั่งเล่น ว่างๆเอามุ้งมากางตรงนี้ก็ได้ลมเย็นๆอากาศเย็นๆไม่ต้องเข้าไปนอนข้างใน เห็นไหม สว่างดีโอ้สว่างกำลังดีเหลือหน้าบ้านถ้าหน้าบ้านติดไฟอีกสามดวงนี่สว่างโล่เลยหน้าบ้านตรงนี้จะสว่างมาก เนี่ยหน้าบ้านอีกไฟสามดวงมันจะมีมุมแล้วก็ซ้ายขวา จะสวยเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะติดไฟเพราะเขาเดินสายไปแล้ว เหลือแค่ติดไฟ แค่นั้นเอง งดงามอลางชางมาก โอเคไม่มีอะไรละ ทุกคนอย่าลืมนะ น้ำพริกในตะกร้าช่วยซื้อของด้วย อย่าลืมซื้อของในตะกร้าด้วยนะบวง ระเบียงไม่มีแล้วไม่มีหลังคาไม่ทำอะไรแล้วเอาไว้อย่างนี้แหละมันจะตากฝนก็ช่างหัวมัน ก็ใช้วิธีการทา ทาไอ้พวกเนี้ยรักษาเนื้อไม้ไป มันผุพังไปตามกาลเวลาแหละมันคงแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าทำหลังคาก็เสียเงินเยอะอีกเอาไว้อย่างนี้แหละ ถ้าระเบียงมันพังก็ไม่เป็นไรช่างมันเหลือตัวบ้าน ก็เก็บตัวบ้านไว้เอาไว้นอนแค่นั้นเองระเบียงก็ช่างมันถ้าวันหนึ่งมันพังแต่เราก็ดูแลรักษามันไปก่อน ดูแลรักษามันไปก่อน อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ปิดไฟ กุ๊กกูมากเลย นี่ อีหมีกลัวผีแน่เลยวิ่งหนีไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูบ้านภาพรวมนิดนึง มันมืดไง นี่ไฟฉาย ไฟฉายกูจ้ะนี่ กระบอกแค่นี้จ้ะแต่แรงฤทธิ์มาก อืม สวยไหม นี่คือบ้านเต็มๆ พื้นเต็มๆหลังคาก็เบิ้ลขึ้นไปใหม่นะ หลังคาก็เบิ้ลขึ้นไปอีกอีกชั้นหนึ่งเพราะว่า หลังคาเดิมมันแตกก็เลยเบิ้ลขึ้นไป นี่ สวยงามมากอย่าลืมซื้อหนังสือเอ้ยไม่ใช่ซื้อหนังสือซื้อน้ำพริก หมี ไป ยืนทำอะไรตรงนั้นนะกลัวผีเหรอ อย่าลืมน้ำพริกนะจ๊ะทุกคนน้ำพริกน้ำพริกในตะกร้าจะตีลังกาหมดละ ไป มาหมี อันนี้ทางจงกรมนะทุกคน แต่ตอนนี้ไม่ได้จงกรมแล้วเพราะกำลังทำห้องน้ำ นี่ทางจงกรมอาจารย์จะเดินยาวทั้งหมดสามสิบห้าก้าว เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำนิดนึงที่กำลังทำอยู่ เนี่ยบ้านอาจารย์ก็จะเป็นสวนป่าแบบเนี้ย มันสงบงบเงียบดี อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเทพื้นเสร็จแล้วห้องน้ำสามห้องนะทุกคน อย่าลืมซื้อของในตะกร้านะห้องน้ำสามห้อง กำลังขึ้นโครงเสาเหล็กอยู่ นี่กำลังขึ้นโครงแล้ว เดี๋ยวก็ทำหลังคาที่ก็หลังคา เมกะชีต เทพื้นอย่างหนาผูกเหล็กอย่างดีเลยทำห้องน้ำสามห้องหนึ่งสองสาม เสา บริเวณนี้เป็นบริเวณยืน ยืนเข้าห้องน้ำตรงนี้ด้านนอก นี่นะแล้วตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้า ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้ากระจกตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำห้องที่หนึ่ง นี่ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่งนี่เสาสองเสานี่ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สอง นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สาม นี่ แล้วก็ประตูปิดก็อยู่ตรงเสานี่แหละแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นระเบียง เดินอ่างอยู่ตรงโน้น ตรงบันไดนี่เป็นอ่างอ่างล้างมือสองอ่าง อ่างล้างมือสองอ่างกระจกสองบาน นี่แล้วก็พื้นจะปูกระเบื้อง พื้นทั้งหมดจะปูกระเบื้องเพราะมันเป็นห้องน้ำเนาะแล้วก็ก่ออิฐ เขาจะก่ออิฐขึ้นตามซุ้มเหล็กเลย อิฐปิดหมดเลยเป็นอิฐเพราะว่า ห้องน้ำทำความสะอาดควรเป็นกระเบื้อง ไม่งั้นพังชิบหายหมด แล้วก็อันนี้ถังแซกเป็นถังใหญ่ ถังแซกอันนี้เป็นถังใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยแล้วก็ถัง เขาเรียกถังอะไรถังซึม ก็จะมีสองอันส้วมซึมกับถัง ถังแซก นี่ก็ไปซึมตรงนู้นต่อ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นต้นไม้ ส้วมอยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ยต้นไม้ตรงนี้เลยงามเนี่ย โอ้ยตายเฟิร์นกูจะตายไหมเนี่ย บ้านอยู่แค่เนี้ยเนี่ยบ้านไม้เห็นไหม ก็เดินห่างกันแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยก็บ้านแล้วเนี่ย บ้านไม้ อยู่ห่างออกไปตรงนู้นจะได้ไม่ต้องรบกวนกัน ส่วนอีหมีก็นอนบ้านเดิมเพราะว่าเดี๋ยวปูกระเบื้องใหม่มันจะชอบนอนแบบที่เป็นกระเบื้องมากกว่ามันไม่ชอบพื้นไม้อีหมีอ่ะพื้นไม้มันร้อน หมีมา มะพร้าวเขาว่าอาทิตย์นี้จะเอาไปแกะทำอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนอย่าลืมช่วยกันซื้อของนะ อย่าลืมช่วยกันซื้อของนะทุกคน พรุ่งนี้แอร์จะเข้ามาติดตั้งแล้วก็ย้าย อย่าลืมซื้อของนะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำอย่าลืมซื้อของด้วยจ้ะ ช่วยกันอุดหนุนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจะขอตัวแล้วนะวันนี้ตอนนี้มันมีคูปองส่วนลดอยู่อ่ะอย่าลืมซื้อคูอย่าลืมใช้คูปองส่วนลดกันนะ มันมีเยอะนะ คูปองส่วนลดมันลดเยอะมากเลยอย่าลืมใช้คูปองส่วนลดกันมีมา อย่าลืมใช้คูปองส่วนลดกันมันลดเยอะ นี่ไงอีนางตัวดีนี่ อีชอบ นี่ เฮ้ย อีนี่แหละทำลายข้าวของกูอันดับหนึ่งของโลก หมดเป็นหมื่นก็ประมาณนี่แหละ พังชิบหายหมดอีสันดาน ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ใครบอกอีโชคน่ารักนะจ้าช่วยอุดหนุนสินค้ากูจ้าอีนี่ทำลายล้างผลาญชีวิตกูมาก กดจ้าน้ำพริกจ้าทุกคนน้ำพริก เร็วๆจ้า อ่ะทุกคนอาจารย์ขอตัวนะฝากใครยังไม่ได้จ่ายตังก็ไปจ่ายตังใครจ่ายตังแล้วก็สั่งซื้อต่อได้อีกนะจ๊ะ แล้วก็ใคร กดจ่ายตะกร้าไว้แล้วยังไม่ได้ไปเก็บเงินจ่ายเงินไปตรงไปทางอะไรก็ไปจ่ายซะให้เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนส่งเสริมอย่างดีนะจ๊ะพรุ่งนี้เจอกัน รูปหลวงตามหาบัวสวยมาก ขอบคุณท่านที่อุตส่าห์เอามาให้อาจารย์ถูกใจมากรูปหลวงตามหาบัว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ วาดเหมือนมาก อ่ะไปแล้วขอตัวทุกคนอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคนพรุ่งนี้เจอกันจ้าอย่าลืมกดซื้อของในตะกร้านะ คูปองส่วนลดเยอะมากเลยอะบางทีกูก็เสียดายเดี๋ยวขอดูสิ เสียดายคูปองจังเลยอะไม่อยากลดเลยอะ โทรศัพท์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  เอาไว้ไหนก็ไม่รู้ว่าหาโทรศัพท์ไม่เจอ อ่ะพักผ่อนดีกว่าว่ะพรุ่งนี้อีกยาวนานเกินกาลเหลือเกิน อ่ะทุกคนอาจารย์ขอตัวนะ พรุ่งนี้เจอกันจ้ะเดี๋ยวไปขายอีกทีหนึ่งตอนเช้าแล้วกันตอนประมาณอาจารย์จะกินข้าวประมาณสิบเอ็ดโมงสิบ สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงหรือสิบโมงประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะว่า ถ้ากินเช้าไปมันไม่มีใครดูกินสายๆหน่อยใกล้ๆเที่ยงเงี้ยคนมันจะได้หิวแล้วมันรู้สึกอยากกินอย่างเงี้ยดึงดึงน้ำดึงน้ำลายไหลอย่างเงี้ย อ่ะไปแล้วขอตัวทุกคนอนุโมทนาด้วยจ้าบ๊ายบาย